ส่วนแก่นแกนของเรื่องก็มีหลายหัวข้อ แต่ล้วนตั้งอยู่บนหลักการเดียวกันคือ อยู่เหนือและอยู่ใต้เส้นกราฟ ของระดับพลังงานที่แสดงออกมาสู่สายตาของเรา และกรอบของเวลา แก่นเรื่องหรือ Theme จะกล่าวถึงหัวใจของวิชาฮวงจุ้ยและดวงจีน ในหัวข้อที่มาของห้าธาตุหยิน หยาง คลื่นของพลังงานประกอบด้วยสองแกนคือ หนึ่ง แกนพลังงานหยางมีความเป็นรูปธรรมมากกว่า คือพลังงานตามแนวนอนของโลก เป็นแกนทิศตะวันออกตก สอง แกนแนวตั้งมีความเป็นรูปธรรมน้อยกว่า คือพลังงานสนามแม่เหล็กโลก ได้แก่แกนทิศใต้และทิศเหนือ พลังงานจากฟากฟ้าจะกล่าวถึงเฉพาะในวิชาฮวงจุ้ยขั้นสูง เช่นฉีเหมินตุ้นเจี่ยคือวิชาที่ขงเบ้งใช้ในเรื่องสามก๊ก
ปฏิกิริยาที่แสดงออกมาอย่างชัดเจน ตามช่วงเวลาต่างๆของวันและเดือนที่สามารถกำหนดตายตัว ผ่านปฏิทินดั้งเดิมแบบจีนที่เรียกว่าปฏิทินชาวนา จะตั้งอยู่บนฐานรากของวัฒนธรรมเกษตรกรรมอย่างแท้จริง ที่พึ่งพิงธรรมชาติและฤดูกาลเป็นหลัก และจากปฏิทินชาวนานี่เอง จะพัฒนาต่อไปเป็นส่วนหนึ่งของวิชาฮวงจุ้ยและดวงจีน ที่มีความละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยหัวข้อสำคัญที่เราจะกล่าวถึงในส่วนถัดไป ก็คือป่าจื้อนั่นเอง
จากผังเหอถูได้แสดงให้เห็นการเคลื่อนที่ของสภาวะหยินหยาง โดยเริ่มจากพื้นที่ธาตุน้ำเป็นอันดับที่หนึ่ง ดังนั้นการกำหนดเดือนแรกในป่าจื้อ จึงกำหนดให้เดือนชวดเป็นเดือนแรกในปฏิทินจีน และไล่เรียงไปดังนี้ เดือนขาและเถาะคือพื้นที่ธาตุไม้ ช่วงที่พลังงานอย่างเพิ่มขึ้น เป็นเดือนลำดับที่สามและสี่ เดือนวอกและระกาพื้นที่ธาตุทอง ช่วงที่พลังอย่างเริ่มลด เป็นเดือนลำดับที่เก้าและสิบ
เดือนมะเสงและมะเมีย พื้นที่ธาตุไฟ ช่วงที่พลังงานหยินเพิ่มขึ้น เป็นเดือนลำดับที่หกและเจ็ด เดือนกุลและชวด พื้นที่ธาตุน้ำ เป็นช่วงที่พลังงานหยินสูงสุด เป็นเดือนลำดับที่สิบสองและหนึ่ง หมุนวนเป็นวัฏจักรของสี่ฤดูกาลทางฮวงจุ้ย โดยนักษัตรที่เหลือเป็นธาตุดิน คือ ทิศเฉียงในป่ากว้าหลังฟ้า จะเป็นจุดสะสมพลังงาน ซึ่งเป็นรอยต่อให้เกิดการเคลื่อนตัวของพลังงานรอบถัดไป
แต่เมื่อนำไปประยุกต์ ใช้ให้เข้าหลักการ ฟ้า คน ดิน สามประสานเป็นหนึ่งเดียว สภาวะหยินหยางในธรรมชาติ จะมีการปรับสภาพให้เข้ากับโครงสร้างร่างกาย และระบบการหมุนเวียนโลหิตของมนุษย์ เกิดเป็นสถานะตามเส้น สิบสอง ลมปราณ หรือนาฬิกาชีวิต